พี่ทำงานแบบนี้พี่เคยเจอผีบ้างไหม
เจอ แต่เจอที่บ้าน
อืม
เขาก็มายืนดูแหละใส่ชุดขาว ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนิดๆนะ แต่ก็ อย่าไปกลัว เราไปช่วยเขาบางทีไปเก็บศพอย่างเงี้ยบางโอกาสมี แต่ส่วนมากไม่ค่อยได้เก็บหรอกบางโอกาสก็ไปเก็บ
อืม
ก็ยกมือไหว้เขาก่อน เรามาช่วยนะ เราไม่ได้มาทำร้ายคุณ
ครั้งแรกที่ทำเลยอะ แล้วไปเจอเหตุเนี้ยพี่รู้สึกแบบตื่นเต้นบ้างไหมไปทำ
ตื่นเต้นไหมถามว่าตื่นเต้นตอนแรกเห็นก็ต้องแบบลกๆลักๆเฮ้ยอะไรทำอะไรดีเฮ้ยแผลใหญ่ประมาณไหน
อืมอย่าง เห็นเลือดทีนี้เฮ้ย
เฮ้ยตกใจบางบางทีก็บางคนก็เป็นลมไปเลยทั้งที่เขาไม่ต้องไปช่วยเขา
อืม
แต่พอชินเข้าเห็นทุกวันเริ่มเกือบทุกวันก็เริ่มชินไปเองทุกคนเป็นหมดครับเข้ามาทำงานนี้ก็ต้อง ทำงานแข่งกับเวลา
อืม
รถติด ชาวบ้านกดดันญาติมากดดันทำไมถึงทำช้ากดดันเราอีก
อืม
แล้วเราต้องมีสติบางทีญาติมาทำอะไรคนเจ็บขโมยของเนี่ยดึงมือเรา
อืม
เราต้องเก็บกั้นไว้ว่าเราเป็น กู้ภัยต้องมาช่วยเขา เราจะต่อว่าเขาไม่ได้
บางที ใช่ครับบางทีก็หลากหลายความคิดอะนะพี่เนาะแล้วแต่คนที่เขาจะคิดยังไงกัน
ใช่
ผมเชื่อได้เลยว่าหลายๆคนที่เขามองในแง่ดี ของพวกพี่มัน เยอะอยู่แล้วแหละ
ก็มีเยอะ
ใช่ครับ
แต่คนไม่ชอบก็มีเยอะ
เรื่องธรรมดา
<laughs> ธรรมดา ครับไงผมก็ฝากด้วยนะครับฝาก เวลา แฟนรายการติดตามชมอยู่หรือว่าหากได้ยินภาพนี้หรือเสียงนี้นะครับ ถ้าเจออุบัติเหตุหรือว่าเจอเหตุการณ์ใดก็แล้วแต่ฉุกเฉินนะครับให้โทรหนึ่งหกเก้าเจ็บป่วยฉุกเฉินนะครับจะประสานได้รวดเร็วกว่าและเป็นเหตุ อาชญากรรมก็หนึ่งเก้าหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ขอบคุณครับ
โอ้โห เอาละครับคุณผู้ชมขณะนี้ก็ เวลาตีห้าครึ่งนะครับก็เป็น เวลาที่พี่แหม่มต้องเข้าพักผ่อนแล้วใช่ปะ
<chuckles> ได้ค่ะ
ก็ วันนี้ก็ถือว่า ไม่มีเหตุการณ์อะไรร้ายๆแรงๆนะพี่
ใช่ค่ะ
รู้สึกไงบ้างครับวันนี้
ก็เต็มที่เหมือนทุกวันค่ะ <chuckles>
<laughs> อ่าเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่แหม่มก็ต้องมีภารกิจอะไรหลายๆอย่างเดี๋ยวก็ขอส่งพี่แหม่มแล้วก็พี่ๆเข้าบ้านเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เอาสองวัน เออสองวัน
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับวันนี้นะครับรายการคนกลางคืนนะครับหมดเวลาแล้วนะครับวันนี้ผมจะพาโอกลับบ้านไปนอนด้วยความอิ่มเอมวันนี้อิ่มไหม
สุดยอด
สุดยอดนะครับ
ไม่ไหวแล้วตอนนี้เต็มกราฟมากแล้วตีห้าแล้ว
จะล่วงแล้วครับ
<laughs> นะครับอย่าลืมนะครับติดตามรายการของพวกเราได้ว่าในเวลากลางคืนอย่างนี้นะครับเราจะมีอะไรมานำเสนอให้ผู้ชมได้ดูกันบ้างนะครับอย่าลืมติดตามพวกเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นทาง ไอ พี เอ็ม หรือที่ ดับเบิลยู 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 ดอท คนธนบุรี ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับติดตามเราได้เลยนะครับแล้วเจอผมใหม่ได้ในโอกาสหน้าแล้วก็โอด้วยแล้วคอยดูว่าคราวหน้าจะมีภารกิจอะไรให้โอนะครับติดตามได้ครับสำหรับวันนี้ไปแล้วคุณผู้ชมครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เราไม่ต่างกันเลย ไม่ว่าจะเกิดที่ไหน จะชั้นนายหรือไพรเราก็ไทยทุกคน อยู่แผ่นดินเดียวกัน ไม่ว่าจะรวยหรือจน พ่อหลวงของปวงชน ท่านรักเท่าเทียมกัน หน้าที่ของเรา คือตอบแทนแผ่นดิน มีอยู่มีกิน เพราะรักจากเนื้อหัว คิดถึงส่วนรวมอย่าคิดถึงแต่ตัวแผ่นฟ้าจะมัวหากแยกแตกกัน รักกันเถิดเรารักกัน เธอกับฉันคือพี่น้องไทย สารสัมพันธ์หกสิบกว่าล้านหัวใจ จับมือกันไว้ ให้เป็นหนึ่ง รวมให้เป็นหนึ่งเดียว รวมให้เป็นใจเดียว รวมเป็นไทย รักกันเถิด เรารักกัน เธอกับฉัน คือพี่น้องไทย สารสัมพันธ์หกสิบกว่าล้านหัวใจ จับมือกันไว้ ให้เป็นหนึ่ง รักกันเถิด เรารักกัน เธอ กับฉัน คือพี่น้องไทย สารสัมพันธ์หกสิบกว่าล้านหัวใจ จับมือกันไว้ ให้เป็นหนึ่ง รักกันเถิด เรารักกัน เธอกับฉัน คือพี่น้องไทย สารสัมพันธ์หกสิบกว่าล้านหัวใจ จับมือกันไว้ ให้เป็นหนึ่ง รวมให้เป็นหนึ่งเดียว รวมให้เป็นใจเดียว รวมเป็นไทย รวมให้เป็นหนึ่งเดียว รวมให้เป็นใจเดียว รวมเป็นไทย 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 รวมเป็นไทย